ผมมองแล้วผมอยากให้เด็กตาต้องมีฝัน เขาต้องฝันและเขาต้องมีโอกาสเป็นอย่างที่เขาฝันให้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สุดของชาติพัฒนากล้าคือโอกาส
Edukey Election 2023 นโยบายการศึกษาหน้าใหม่ เปิดนโยบายการศึกษาพรรคชาติพัฒนากล้า อนาคตหน้าใหม่ของเด็กไทยจะเป็นอย่างไร อรรถวิชช์ สุวรรณภักดี รองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
ก็เรามีความตั้งใจที่จะไม่ให้มีการ retire ในมหาวิทยาลัย ก็คือปัจจุบันเนี่ยการศึกษาเนี่ยมันเป็นการศึกษาตลอดชีวิตแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยน พอประเทศมันเปลี่ยนเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยหลักสูตรมันต้องปรับให้เป็นหลักสูตรที่ทันสมัยอยู่เสมอ บางทีเราเรียนจบไปแล้วไม่กี่ปีสิ่งที่เราเรียนกลายเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ทันสมัยอีกต่อไปแล้ว ผมคิดว่าการเรียนรู้มันเกิดขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นนโยบายเรื่องของการที่ไม่มีการ retire เนี่ยอันนี้สำคัญมาก ไม่ให้เด็กออกคำว่าซิ่วจะไม่มีละถ้าเป็นชาติพัฒนากล้าเข้าไปดูอวครับ คือ3ปีนี้เอาจริงพี่มองน้องๆที่เป็นน้องมัธยมเนี่ยน้องกำลังอยู่ในสภาวะไร้ฝันนะโดยเฉพาะช่วงโควิดคือช่วงนั้นมันเหมือนเราหายไปจากความเป็นตัวตนเราอะอยู่บ้าน ศึกษาออนไลน์มันไม่ได้เข้าสังคมมา2ปีกว่าสภาวะไร้ฝันน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นก็ต้องจูนให้กลับมาให้ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการศึกษาแกนกลางก็ต้องเปลี่ยน จริงๆเนี่ยมันมีกฎหมายออกเมื่อปี62นะเรื่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ย กฎหมายมีพร้อมเลยที่จะให้โรงเรียนในระดับที่มัธยม ประถมลงมาสามารถดีไซน์หลักสูตรได้ตัวเองแต่ว่าความกล้าของบุคลากรเนี่ยยังไม่มี แล้วก็การอำนวยไปซึ่งงบประมาณเนี่ยมันยังไม่เอื้ออำนวยที่จะให้โรงเรียนเนี่ยเขาปรับหลักสูตรของเขาเองได้โดยที่เป็นนวัตกรรมทางการศึกษาของเขากฎหมายมีนะแต่ความกล้าของบุคลากรเนี่ยยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นมากนักอันนี้แล้วกันสองเนี่ย การดำเนินการทางนโยบายที่เป็นงบประมาณแผ่นดินเนี่ยที่จะใส่ลงไปเพื่อให้เปลี่ยน บิดกลไกนี้ได้เนี่ยยังไม่เห็นนะครับฉะนั้น พี่เนี่ยอยากเห็นพรบพัฒนานวัตกรรมพื้นที่ทางการศึกษาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง คือต้องเข้าไปอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็เข้าไปสั่งการเรื่องนี้โดยตรงก็จะทำให้พรบฉบับนี้มันเดินได้ตอนนี้มันเขียนไว้มันเดินไม่ได้ครับ มหาลัยเอกชนทุกวันนี้เวลาเขาหนีตายเนี่ยเขาหนีตายยังไงเขาก็เปิดคณะรัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์เขาเรียกว่าสายที่คนเรียนได้จบได้ง่าย ถามว่านี่คือความเป็นเลิศและคือการที่จะทำให้เราได้เรียนวิชาที่เราควรจะเรียนไหมพี่ว่าไม่ใช่ระบบคุณต้องให้มหาลัยเอกชนมันแข่งโดยรัฐเข้าไปสนับสนุน จินตนาการนะถ้ามหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยมันกลายเป็นศูนย์บ่มเพาะเฉพาะด้านแล้วรัฐลงไปสนับสนุนจะเกิดอะไรขึ้นผมยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยเล็กๆสักมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีอยู่ทางฝั่งธนเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนเขาชนะกีฬามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งหลายปีติดแล้วเขาเป็นมหาวิทยาลัยที่มีสมาคมฟุตบอลในประเทศไทยอยู่นั่นคำถามถามว่ามหาลัยนี้จำเป็นต้องมีคณะรัฐศาสตร์คณะนิติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์อีกไหม มหาลัยนี้ควรจะผลิตนักกีฬาที่ดีที่สุดควรจะผลิตวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ดีที่สุด ที่นี่ควรจะผลิตคนที่ดูแลเรื่อง wellness ผู้สูงอายุการฟื้นตัวฟื้นฟูได้ดีที่สุดทีนี้ถามว่าเราจะปล่อยให้มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแบบนี้เดินไปเดี่ยวๆไหมไม่ได้ครับรัฐเนี่ยต้องอุดหนุนเขาอุดหนุนเงินเข้าไปช่วยแต่ไม่ได้อุดหนุนเฉพาะมหาลัยนี้มหาลัยเดียวมหาลัยไหนเก่งด้านการท่องเที่ยวคุณก็ต้องอุดหนุนมหาลัยนั้นคือเราต้องสร้างพวกนี้เป็นศูนย์บ่มเพาะพอคุณเกิดศูนย์บ่มเพาะเด็กคิดแหละ เฮ้ยถ้าเข้ามหาลัยนี้มีความเป็นเลิศทางกีฬาเข้ามหาลัยนี้มีความเป็นเลิศทางด้านการโรงแรม เราเคยชินกับการเพิ่มเงินกยศไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วให้เด็กเป็นหนี้กยศแล้วพอถึงเวลาก็เรียนจบออกมาในหลักสูตรที่เหมือนกันหมด มันน่าเรียนไหมประเทศไทยแบบนั้น คือมันอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วไงอย่างที่พี่บอกกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ต้นทาง จนส่งต่อมาที่อวปลั๊กตัวนี้คุณต้องติดตัวผู้ตัวเมียคุณต้องเสียบอย่างนี้ตอนนี้คุณเสียบเฉพาะแต่โรงเรียนอินเตอร์แล้วคุณเข้ามาเสียบปลั๊กมหาวิทยาลัยไทยเป๊ะแต่พอคุณเรียนทางเลือกอื่นคุณจะฉีกไปใช้พรบพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาไปได้ปะ ปลั๊กมันเสียบไม่ลงเว้ย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องเข้ามาดูเข้ามาผู้บริหารต้องเข้าประเทศต้องเข้ามาไม่ใช่ว่าพอเราจะหาเสียงเลือกตั้งกันทีแจกอย่างเดียวเรียนปริญญาตรีฟรีกยศไม่ต้องจ่ายผมว่าไม่ใช่อะเพราะการศึกษาไทยมันลึกกว่านั้นนะ ถ้าเราจะผลิตเด็กที่มีคุณภาพไปสู้กับต่างประเทศได้มันลึกกว่านั้น ให้เป็นเด็ก3ภาษา หมายถึงไทย ต่างประเทศนี่คืออังกฤษหรือจีนเลือกเอาอันที่3คือ coding อันนี้คือใช้เงินเยอะเลยก็ต้องปรับเม็ดเงินลงไปในส่วนนี้ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็จะเอาเกณฑ์เรื่องของการทำวิทยาฐานะครูมาคือผมจะล้มระบบการทำวิทยาฐานะครู ครูเนี่ยเสียเวลาทำเวลาจะขึ้นเขาเรียกอะไรไต่ชั้นขึ้นไปไต่ซีขึ้นไปนะวิทยาฐานะทำกันเป็นปึ้ง คือตัววัดครูมันไม่ใช่การทำเอกสารไปส่ง แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณภาพเด็กที่อยู่ในห้องเรียนต่างหากเพราะฉะนั้นต้องยกเลิกเกณฑ์การทำวิทยาฐานะครูครูไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องการทำเอกสาร ครูต้องไปจัดการเรื่องคุณภาพนักเรียนเด็กในห้อง สองเรื่องนี้คือสิ่งที่เรียกว่าต้องทำทันที ความเท่าเทียมทางด้านการศึกษาของประเทศนี้เนี่ยผมคิดว่าเราได้ก้าวข้ามมาในจุดที่เรียกว่าเกือบจะสมบูรณ์แล้ว วันนี้มันทำอย่างเดียวคือก้าวมาแล้วเอาไปทำอะไร เดินต่อไปในสังคมยังไงเราทำยังไงให้ประเทศเราเป็นเลิศได้ในอนาคตข้างหน้าไม่ใช่แค่การศึกษาแต่มันคือด้านการพัฒนาความคิดความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่ไปไหนมันต้องมีนวัตกรรมมันจะมีนวัตกรรมได้มันต้องฝังอยู่ในนี้ทำอะไรเหมือนกัน เรียนแบบกันมันไม่ได้เกิดสิ่งใหม่ ก็อยากเห็นให้ไทยเป็นประเทศแห่งโอกาส